วร์ทุกท่าน
พี่คะคือไกด์ยังไม่ได้จัดที่นั่งให้เลยนะคะ
เช็ดรถอยู่เหรอ
ใช่ครับลูกค้ามันเปื้อนครับ ถึงแล้วครับผมถึงแล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เชิญครับ
ถึงแล้วค่ะ เชิญลงไว้เลยค่ะ
โอ้
ค่ะ ตรงนี้นะคะ
มา
โอ้ยสวยจัง
เดี๋ยวผมรอที่รถนะครับ
โหสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปให้หน่อย
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
พูดมาก
มาถ่ายถ่ายถ่าย
ไม่เคยเห็นวัดเลยไง
มาค่ะลูกทัวร์เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูพญาสิงห์หลวงนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นพระอุโบสถนะคะ มีมหาวิหารนะคะ แล้วก็
โอ้ข้างบนเป็นร่มสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปขาวนะคะ
เดี๋ยวต้องถ่ายใช่
ไม่น่ามาทัวร์นี้เลย
เชิญค่ะ วิหารหลังนี้นะคะครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ ท่านเป็นผู้สร้าง ซึ่งท่านเป็นนักบุญของล้านนานะคะ เชิญเข้ามากราบไหว้สักการะได้เลยค่ะ ตรงด้านหลังนะคะก็จะเป็นพระนอนค่ะ
เราไปไหว้ตรงนั้นได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
รีบๆไปไหว้จะได้กลับ
เชิญค่ะ ค่ะ
ร้านน้ำแถวนี้อยู่ไหนอะ
น่าจะมีด้านนอกค่ะ
ไปซื้อให้หน่อยก็ดีนะ
คือว่า งั้นเดี๋ยวหนูไปที่ตรงนี้ก่อนนะคะได้ค่ะ เดี๋ยวไปซื้อให้ค่ะ
รีบๆหน่อย ฉันหิวน้ำ
ค่ะ เชิญลูกทัวร์ตามมาด้านนี้เลยค่ะ
ไม่มีรถมาขับ อ๋อ
เชิญค่ะลูกทัวร์
ครับ
เชิญลูกทัวร์ค่ะ เดี๋ยวรบกวนลูกทัวร์ทุกท่าน
พี่คะคือไกด์ยังไม่ได้จัดที่นั่งให้เลยนะคะ
เช็ดรถอยู่เหรอ
ใช่ครับลูกค้ามันเปื้อนครับ
เช็ดตีนให้หน่อยสิ
พี่คะไม่ต้องเช็ดค่ะ เป็นอะไรมากปะให้คนอื่นมาเช็ดรองเท้าอ่ะ
ก็รองเท้าฉันมันสกปรกหรือว่าแกจะเช็ด
ไม่เช็ดหรอกคนเหมือนพี่อ่ะ ดูพวกหนูก็รองเท้าเปื้อนเหมือนกันนั่นแหละ แหม เปื้อนนิดเดียว
แล้วมายุ่งอะไรด้วย นี่มันเรื่องของฉันหรือเปล่า
ไม่ใช่เรื่องของพี่
ลูกทัวร์ค่ะ เย่
เนี่ยเหรอมีสัมมาคารวะ
ด่าคนอื่นไปทั่ว ไม่หันดูตัวเองบ้างเลย
ใจเย็นๆนะครับผมไม่เป็นไรครับ
แล้วพวกแกที่ตาย
ผู้ใหญ่อะไรไม่เคยเป็นตัวอย่างให้เด็ก
ผมเช็ด
แล้วยังไง
เกลียด
พี่คะพี่ค่ะ
นี่พวกแก แก แก แล้วก็แก ลุมฉันเหรอ
เอ้า ก็บิดเองนี่
เขาไม่ได้เรียกว่าลุมนะคะแต่คือพี่ต้องคิดนิดหนึ่งนะคะว่าอันไหนสมควรอันไหนไม่สมควรทำ
ทีนี้คิดได้เนาะ แล้วเมื่อกี้ไม่เห็นคิดล่ะ เสียงดังเอะอะโวยวายเต็มวัด
เราก็ไม่ได้เสียงดังนะคะพี่
ลูกค้าใจเย็นๆนะครับ
ไม่ต้องพูด
ใช่ค่ะต้องใจเย็นๆด้วยนะคะ
ฝากไว้ก่อนนะพวกแก เดี๋ยวฉันกลับเอง
ไม่ใช่ธนาคารไม่รับฝาก
ลูกทัวร์ครับ
พี่คะไม่ต้องไปว่าเธอค่ะ
พี่คะ
ไม่ต้องไปตามเธอค่ะ
ลูกทัวร์คะ
พี่คะ ไม่ต้องไปตามเขาเถอะค่ะ พี่เขาอะว่าพวกพี่เต็มเลย
ใช่ค่ะพี่หนูว่าพวกพี่ทำดีแล้ว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับพี่อะเดี๋ยวพวกหนูเป็นพยานให้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับผม
ไม่เป็นไรค่ะพี่ ช่างเขาเถอะค่ะแล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวผมพากลับโรงแรมเลยครับ
เชิญค่ะ
ครับผม <laughs> ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
คนขับรถก็เป็นคนเหมือนกับเรา เพราะว่าเขารักในงานบริการ แต่ว่าคนจิตใจที่ต่ำทราม จะเหยียดหยามทุกคนไม่ว่าใคร